สำหรับการรอการลงโทษนะคะ จะเป็นอะไรที่เราได้ยินบ่อยมาก แล้วหลายๆคนก็อาจจะไม่เข้าใจ ส่วนการรอการกำหนดโทษนั้นนะคะ เป็นกรณีที่ศาลเขาพิพากษานะคะว่า มีความผิดอยู่ แต่ศาลเนี่ยยังไม่ได้ลงโทษว่าจะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Modern Law Channel อีกครั้งนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาพูดในเรื่องของการรอการกำหนดโทษแล้วก็การรอการลงโทษค่ะ ซึ่งคำพูดนี้มันจะดูให้งงๆนิดนึงนะคะ ถ้าคนที่ไม่รู้จริงก็จะงงนิดนึง เพราะว่ามันเหมือนมันเป็นคำพูดที่มันซ้ำๆคล้ายๆกันมากเลย วันนี้เราจะมาให้ความกระจ่างในเรื่องนี้กับเพื่อนๆนะคะ แต่ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหานะคะ ดาวก็ต้องขอให้เพื่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามดาวแล้วก็ทีมงาน Modern Law Channel ด้วยนะคะ สำหรับการรอการลงโทษนะคะ จะเป็นอะไรที่เราได้ยินบ่อยมาก แล้วหลายๆคนก็อาจจะไม่เข้าใจ การรอการลงโทษก็คือการที่ศาลนะคะ มีคำพิพากษาจำคุกแล้ว ยกตัวอย่างเช่นจำเลยเมาแล้วขับ พิพากษาจำคุกอะไรประมาณนี้หรือแม้กระทั่งจำเลยทำร้ายร่างกายบุคคลอื่นเนาะจำคุก 3 ปีอย่างเงี้ยนะคะทำร้ายร่างกายเป็นเหตุให้บุคคลอื่นได้รับอันตรายสาหัสอย่างเงี้ยจำคุก 3 ปีอย่างงี้นะคะเนี่ยคือการที่ศาลพิพากษาลงโทษจำคุกจำเลยแล้วคราวนี้ไอ้คำว่ารอการลงโทษก็คือศาลอาจจะบอกว่าเมื่อลงไปแล้วเนี่ยพฤติการมีเหตุว่าเป็นคนที่ไม่เคยสร้างโน่นนี่มาไม่เคยมีปัญหาไม่เคยต้องโทษคดีอาญาแล้วให้การรับสารภาพเป็นประโยชน์กับรูปคดีให้รอการลงโทษไว้เนี่ยค่ะก็คือจำคุกแต่ไม่ได้ติดคุกค่ะคือพูดง่ายๆว่าศาลบอกให้คุณจำคุกแต่ฉันน่ะยังไม่เอาเข้าไปนะแต่เมื่อคุณกระทำผิดฉันจะเอาคุณเข้าไปข้างในเลยนะเพราะว่าฉันรอไว้เนี่ยไม่ใช่ว่าฉันจะเปลี่ยนไม่ได้นะถ้าเกิดว่าคุณกระทำผิดซ้ำแบบเดิมอีกคุณก็ต้องเข้าไปอยู่ข้างในรอไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะส่วนการรอการกำหนดโทษนั้นนะคะเป็นกรณีที่ศาลก็พิพากษานะคะว่า มีความผิดอยู่แต่ศาลเนี่ยยังไม่ได้ลงโทษว่าจะจำคุกหรืออะไรยกตัวอย่างเช่นดาวเนี่ยไปทำร้ายร่างกายแล้วศาลก็มองว่าดาวมีความผิดนะแต่ว่าดาวนี่มีคุณงามความดีเยอะมากเลย มันไม่น่าจะลงโทษมันอะก็รอการกำหนดโทษไว้ก็คือไม่กำหนดว่าติดคุกเท่าไหร่ยังไงแต่รอไว้ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยที่ดาวดันทำความผิดแบบเดิมอีกเนี่ยศาลอาจจะบอกว่าฉันจะกำหนดโทษคุณเลยคราวเนี้ยพอกำหนดแล้วจะรอหรือไม่รอเป็นอีกเรื่องหนึ่งคือถ้าอธิบายง่ายๆก็คือ การรอการกำหนดโทษก็คือศาลพิจารณาว่าเรามีความผิดแต่ศาลอาจจะใช้ดุลว่าพฤติการของคุณเนี่ยยังไม่ต้องถึงขนาดลงโทษจำคุกคุณหรอกฉันแค่รอกำหนดโทษคุณไว้ก่อนก็คือเหมือนพาดหัวค่ะถ้าจะพูดแบบเหมือนเด็กนักเรียนก็เหมือนทันบนไว้อะแต่ฉันก็คือเหมือนแบบลงแต้มไว้หนึ่งแต้มว่าคุณมีความผิดอยู่นะแต่ฉันยังไม่ได้ว่าคุณจะต้องถึงโทษขนาดว่าจำคุกกี่เดือนกี่เดือนอะไรอย่างเงี้ยฉันยังไม่ได้ลงแล้วก็ให้คุณกลับไปใช้ชีวิตเหมือนเดิมถ้าเกิดว่าวันดีคืนดีคุณกระทำความผิดลักษณะเดิมอีกศาลก็จะบอกว่าเนี่ยฉันรอคดีนั้นอ่ะฉันยังไม่ได้กำหนดโทษคุณแต่คุณมากระทำความผิดตรงเนี้ยฉันกำหนดโทษลงได้อะไรเงี้ยซึ่งมันก็จะเป็นดุลของศาลตามพฤติการตามเหตุตามข้อเท็จจริงในคดีนะคะมันก็จะมีความต่างกันว่าตัวหนึ่งเนี่ยมีความผิดแต่รอไว้ว่าฉันจะกำหนดหรือยังไม่กำหนดถ้าฉันยังไม่กำหนดคุณก็กลับไปก่อนกับอีกกรณีหนึ่งก็คือฉันพิจารณาเลยว่าคุณผิดฉันให้คุณจำคุกเท่านี้แต่ฉันให้รอการลงโทษก็คือคุณไม่ต้องติดคุกนั่นเองคือพูดง่ายๆว่ามันเหมือนเป็นคล้ายๆกับศาลเนี่ยจะใช้รอการกำหนดโทษหรือใช้รอการลงโทษก็ได้ซึ่งท่านก็จะพิจารณาตามเหตุปัจจัยไม่ว่าจะเป็นอายุเพศการศึกษาลักษณะกระทำความผิดหรือเป็นความผิดเล็กน้อยอะไรประมาณนี้ก็สามารถรอการกำหนดโทษได้นะคะค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเราก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะให้ความรู้เพื่อนๆในประเด็นเรื่องของการรอการกำหนดโทษแล้วก็รอการลงโทษไม่มากก็น้อยเพื่อนๆคงจะเข้าใจมันมากขึ้นเพราะว่าคำพูดของมันเนี่ยคำว่ารอกับรอกำหนดนี่มันเหมือนมันคล้ายกันมากเลยเหมือนกับมันเป็นเรื่องเดียวกันอันเดียวกันหรือเปล่าแต่ก็อธิบายให้ฟังแล้วนะคะว่ามันไม่ใช่อันเดียวกันนะคะเพียงแค่ว่ามันมีลักษณะใกล้เคียงกันก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเมื่อได้ความรู้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะแล้วก็กดกระดิ่งติดตามดาวอยากรู้อะไรคอมเมนต์ด้านล่างหรือสามารถติดต่อได้ที่แฟนเพจของ Modern Law Inbox เข้ามาสอบถามในเบื้องต้นได้นะคะถ้าอยากปรึกษาทนายความสามารถนัดหมายเวลาในการปรึกษาเป็นรายชั่วโมงได้นะคะสำหรับวันนี้ดาวต้องขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ